ศิลปินดังนางแทนพรีเซนเตอร์กาแฟคุณแม่จับมือซีอโอแม่นกน้อยพี่ชัยรัตนโชจินดาเตรียมโปรเจกต์ใหญ่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อศิลปินชื่อดังทีลองได้เดินทางบินลัดฟ้ามายัางประเทศไทยเพื่อร่วมง,งานเปิดตัวครั้งสําคัญกับแบรนด์กาแฟที่กําลังมาแรงอย่างกาแฟคุณแม่การมาเยือนครั้งนี้ที่ลองได้เข้าพบและกระทบไหลพูดคุยอย่างเป็นกันเองกับซ e o แม่นกน้อยพี่ชัยรัตนโชจินดาผู้บริหารหญิงเก่ง ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมืน่นพร้อมประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการว่าที่องได้ขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของแบรนด์จาแฟคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วดีใจมากดีใจมากรอวันนี้มานานแล้วอืเราวันนี้มานาน,าน,น,าน,านดีใจที่ลูกมาหานะเพราะว่าลูกสัญญ,ญาแล้วว่าลูกจะมาหาทุกเดือนใช่ก็ดีใจเขาน้อง<ๆ>ก็เตรียมสินค้าที่จะเปิดตัวของน้องประมาณกลางเดือนนี้ อ่มามันกลางเดือนนี้เดี๋ยน้องก็จะมาอีกทีนึงก็ะจะเปิดตัวสินค้าก็คือกาแฟคุณแม่อกาแฟคุณแม่ทีล่ลงออใช่ก็ก,ก็ตั้งแต่แรกที่รู้จักเลยเราเป็น FC เอฟซีขาพอเป็นเอฟซีก็ทักคุยกันไปกันมาเลยสนิทสนมกลายเป็นแม่พ่อแม่ลูกไปเลยอือเรียกใครมาตอนไหนก็มาทาั้งทั้งที่ติดละครติดคอนเสิร์ตยังไงก็ต้องยอมมาสละมาเพื่อเราก็ดีใจ<อ>เราเอ็นดูเขาใช่เราเอ็นดูเขาแล้วเขาก็รักเรามากอืเราบอกให้ทำอะไร ตามเราหมดทุกอย่างเลยเออจะไม่มีข้อแม้ไม่มีอะไรสักอย่างเลยคือว่าเราเป็นพ่อแม่ของเขาที่ไทยใช่ FC ของคุณแม่ก็มาเป็น FC น้อง FC น้องก็มาเป็น FC คุณแม่ใช่ค่ะน้องบอกว่าน้องอยากมาไทยอออเราก็เลยเตรียมพร้อมที่จะจ่ายค่าเครื่องบินนู่นนี่นั่นมาให้แต่น้องไม่คิดอะไรสักบาทเลยไม่เอาเงินสักบาทเลยมาแล้วเราก็พากินพาเที่ยวชอบกินส้มตำเขาก็ประทับใจภูมิใจที่ประทับใจที่เรา,าดูแลอย่างดีแต่ก็ไม่ได้เรียกร้องเอาเงินสักบาทค่าที่หมด ไม่คิดสักบาทเลยมีมแ,ตแต่ยินดีที่จะให้มาด้วยใจมาด้วยใจอ,อืเข้ากันไดยใจไม่เงาเงินสักบาทเลยใช่ค่ะประเทศเป็นนางับบเทศลาวใช่เยอะเลยส่วนใหญ่น้องลาวเยอะมากเอฟซี FC น้องกระแสตอบรับดีมากเลยอืคือทุกคนรอทุกคนรอแล้วก็อบอกว่าออยากให้น้องเปิดคอนเสิร์ตอะไรนี้ที่ไทย,ยนี้ด้วยก็คงต้องทำเพราะเอฟซีเรียกร้องมาเยอะมากก็คงจะเปิดขายบาัตรแต่ไม่แพงหรอกเกินเกินอยู่ค่ะเกินเกินอยู่ เพราะในกลุ่มของ f อกลุ่มอะไรอ่างนี้เขาก็โอเคเขาก็อยากอยากฟังเพลงของเขาในเวอร์ชั่นไทยกันเยอะมากเตรียมไม่แล้วค่ะเตียมไว้แล้วแต่ว่าโปรเจกต์นี้เกิดแน่นอนใช่ในเร็วๆนี้ไหมคะใช่เร็วเรวนี้โอเอ c รอเยอะถ้าทิ้งช่วงนั้นไม่ได้สวัสดีครับไทยแลนด l ดีเอรี่รุเทพฯจับจงเมืองทยแล่ด์ที่เมืองไทยแลนด์ือง่นั้นท้นท่นัน่ทนั้วที่นันที่ l ั้นที่นั้นที่นั้นที่น้กที่ั่น Điều đầu tiên Phi Long cảm nhận được là sự hạnh phúc khi Phi Long đặt chân đến Thái Lan Lần đầu tiên Phi Long đến Thái Lan thì uh, Phi Long cảm thấy là Thái Lan là một đất nước rất là đẹp và con người ở đây cũng rất là rất là vui vẻ đó nên ừ. là điều đầu tiên khi long cảm nhận được là sự hạnh phúc và sự vui vẻ khi đặt chân đến thái lan à, mừng ba mà con hay hoạt động à. một đi trước mắt thì việc đầu tiên khi long đặt chân đến thái lan là để thăm người mẹ của mình à, người mẹ đã để đầu cho, cho ti long và cũng uh, chưa có dự án gì tất cả thì cũng uh, sẽ qua hỏi trước của mẹ trước và mục um, đích uh, của chuyến đi lần này là sang thăm mẹ và cũng có một xíu dự kiến sẽ nói chuyện riêng với mẹ sau Project này là tăng tay bà học mẹ đưa là cái kế này là khi điều mà thì cái kế hoạch là cái mẹ chỉ nêu qua là project này sẽ là như thế nào? Ti Long cảm thấy rất là hạnh phúc và rất là biết ơn mẹ uh, đã giúp Ti Long mở cho Ti Long một thương hiệu mới cà phê Ti Long yeah. Thank you Cảm ơn you khi much that my cà phê này Nếu thì uh, Ti Long sẽ uh, bán cà phê của Ti Long ở trên uh, trang mạng xã hội ví dụ như là TikTok và Ti Long sẽ live stream và sẽ giới thiệu sản phẩm của Ti Long và và mẹ ở đây À, đến những uh, fan hâm mộ và lan tỏa với tất cả mọi người. Thì họ sẽ giúp promote cà phê brand này qua trang social của họ. Cái điều đó thì uh, Ti Long cảm thấy rất là tuyệt vời nên là nếu mà có một cái mini show ở Thái Lan thì còn gì bằng nữa nên là Ti Long sẽ sẵn sàng. Ok, phong leo khắp điều. Thôi mẹ hãy có phong làm cả tài Hiện tại thì Ti Long cũng đang rất là cố dịch sang tiếng Thái nhưng mà à, ti Long dịch sang tiếng Thái thì cái nghĩa nó, nó không có hoàn toàn khớp vào được với uh, với với cái uh, giai điệu của bài hát nên là mọi người sẽ ừ. nghe bằng tiếng Việt thông cảm giúp ti Long nhé. Ừ. À. <laughs> sau đây là cái khúc uh, Rượu bè thêng người bè tập sử Cả đều nếu nói biệt lý anh tiên người đi xa mơ anh biết đến bây giờ đôi ta chẳng là dư của nhau yêu dấu thôi đành ngầm ngùi vùi trốn theo niềm đau anh phải ôm vào lòng thân ca hàng ngày qua tình em dối trá chờ cho anh dịu mừng để chúng ta là người xưa phải cho chúng ta đừng cho nhau Lời thề nguyện thắm sâu Có lẽ bây giờ lòng này chẳng đau như vậy đâu <laughs> Tuyền hoa đã rời xa bên vắng Tình càng thương lòng càng cay đắng ta đã tương cơ sau này thành người xưa <laughs> Cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn <laughs> เห็นเวอร์ชันนี้ที่เป็นภาษาไทยใช่ค่ะอย่างนี้มีโอกาสหรือว่าถ้าใครทายอดแบรนด์กาแฟแล้วมีโอกาสแบบัว์รัตฟ้าเราไปเที่ยวเวียดนามบ้างมีค่ะมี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 อาจจะเป็นโปรเจกต์การตลาดที่เกิดขึ้นใช่ค่ะกาแฟของคุณแม่ก็เน้นก็สุขภาพสุขภาพต้องมาก่อนเพราะเราเราก็โอ้โหรัประจำตัวเยอะอืก็สุขภาพสามารถทานได้อร่อยทานง่ายดีใจค่ะดีใจเพราะว่าโอ้โหเปิดทําแบรนด์มาสี่ปี ยอดขายสาสิบกว่าล้านห่อดีใจมากๆเลยฮะยอดขายขายดีมากลงของทุกวันหมดทุกวันถามว่าจ้างไหมก็อยากจ่ายเงินเขานั้นแต่เขาไม่เอาเงินไงก็ถือว่าขึ้นแท่นเป็นพิเตอร์คนแรกใช่ให้กับแบรนด์กาแฟคุณแม่ใช่กาแฟคุณแม่ที่ลองเวียดนามเพราะว่าที่ประเทศเขาก็ชอบทานกาแฟอยู่แล้วติ๊กต็อกชอบครอบครัวสุขสันต์เลยลูกขึ้นเซิร์ชเลยว่ากาแฟคุณแม่ขึ้นเลยหน้าติ๊กต็อกมีลูกมีมีอยู่แล้วกาแฟทิลองปัตตะกา ฝากกาแฟของที่ร้องด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้รับตัวแทนในไทยนะเพราะว่าส่งเวียดนามกับลาวน่าจะผลิตไม่ทันอก็ฝากด้วยถ้าใครอยากได้ก็คือช่องครอบครัวสุขสารของคุณแม่อืเซิร์ชไปในทิกงตอกก็เจอเลยว่ากาแฟ ε. คุณแม่อืมก็จะเจอเลยสามารถกดส, <า S 1> สั่ง<ล>ได,<ล>ได้มีโปรเรื่อยๆ